สวัสดีครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ก็ปีผ่านปีที่วุ่นวายเรื่องปัญหาโควิดมานะ ปีนี้ก็ ก็ช่วงเวลาที่ทำคลิปนี้ก็ยังมีโควิดนะระลอกใหม่เข้ามาก็ ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วกันนะ ป้องกันตัวนะครับ ก็ ใส่หน้ากากไปที่ไหนก็ save ตัวเองให้มากที่สุดนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่เพราะผมอยู่บ้านนะ วันนี้มีอะไร อ่า วันนี้ก็จะมารีวิวดาบเช่นเคย แต่ว่า วันนี้จะมีดาบ อัปเดตความคืบหน้าหน่อยว่า ดาบที่ผมบูรณะอ่ะเรื่องนี้เสร็จสมบูรณ์ละ บูรณะเอง นะ ก็ไม่เองหรอกทำไว้เอง แต่ฝักด้ามเป็นของลุงช่วยนะ เล่มนี้เป็นครั้งที่สามละ ครั้งแรกบูรณะตอนที่มันเป็น ฝักด้ามเดิมนะ นี่ ฝักเดิมเป็นอย่างนี้นี่ ด้ามเดิมเป็นอย่างนี้นี่เท้าหวาย อันนี้ก็เหมือนถูกตัดด้ามมาแล้วก็หุ้มด้วยอันนี้นะ ด้ามสั้นๆนะนี่ เหมือนจะถูกตัดหรือไม่รู้ว่าถูกไม่ถูกตัดหรือเปล่านะ ก็ถวาก็จะเป็น ทองเหลืองหรือทองแดงนี่ อ่ะเมื่อก่อนก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ก็เล่มนี้ไปได้จากฝั่งพม่ามานะก็มีคนเอามาขายให้ อันนี้ก็หุ้มด้วยทองแดงนะ เป็นข้อข้อ ดังนั้นมาผมก็เอามาบูรณะนะ อย่างคลิปล่าสุดก็ รีวิวไปนะ โชว์ดาบหลังบูรณะมั้งนะถ้าจำชื่อไม่ผิดแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ลงรักนะอ่ะโอเค ตอนนี้มาดูกันหลังจากลงรักเสร็จนะอ่ะ เดี๋ยวก่อนว่า ที่มาที่ไปของเล่มนี้ บูรณะ มีต้นแบบมาจากอะไรก็มีต้นแบบมาจากดาบของ เจ้าแก้วนวรัตน์นะเจ้าหลวงองค์ที่เก้ามั้งถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยของเชียงใหม่นะ นะอันนั้นก็จะเป็นดาบที่สั้นไม่แน่ใจว่าเป็นดาบศอกหรือเปล่านะอ่า แต่แต่ผมเอารูปแบบของการ การถักหวายอะไรมาผมไม่ได้บูรณะใบนะผมมีใบดาบเดิมแต่ผมแค่เห็นว่าลักษณะการทำหวาย ทำหวายของเขาสวยดีและการทารักของเขาอ่ะสวยดีผมก็มันหัด หัดลงรักหัดอะไรไปลองดูว่าทำรักออกมาสีจะเป็นยังไงให้เหมือนนะ อ่ะก็ไล่ถามพวกพี่ๆในกลุ่มมาแหละอ่ะเรามาดูกันนะ ก็ หวายเนี่ย ผมก็ลงรักสีรักจะออกมาประมาณสักแดงแดงอมน้ำตาลนะ อ่านี่ ส่วนไม้ ไม้ฝักก็จะออกสีดำๆถ้าดูใกล้ๆก็จะอมน้ำตาลน้ำตาลเข้มเข้มมากอ่ะนี่นะ อ่านี่ส่วนนี้จะหลูบเงินนะ ของเดิมอ่ะของเดิมตอนนี้อยู่ที่อาจารย์วิรักษ์ศรีป่าซางนะ ของเดิมเขาอ่ะของต้นแบบอ่ะของเจ้าเจ้าแก้วนวรัตน์อ่ะ ของท่านจะเป็นอันเนี้ยจะเป็น เป็นนาคผมทักไปถามท่านอาจารย์วิรักษ์เขาท่านบอกว่าอ่าเป็นนาคนะ เนี่ยที่เขาลูบใช้นาคเออผมก็ถามสลาแต่ละท่านโอ้นาคแพง สู้ไม่ไหวหลายหมื่นก็เลยอ่ะเอาเป็นทองเออเอาเป็นเงินแล้วกันนะ อ่ะก็หุ้มด้วยเงินก็ อาจจะไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ก็ รูปแบบหวายหรือรูปแบบอ่าเขาจะหุ้มด้วยเงินแบบเรียบๆผมก็ทำออกมาเป็นแบบเรียบๆแล้วกันนี่ อ่ะนี่นะ นี่นะดูก่อนนี่ อ่าหวายจะทำเรียงกันสองเส้นสองเส้นสองเส้นแล้วมา เติมอัดเต็มตรงปลายนะ นี่นี่นี่ส่วนเชือกเชือกก็ใส่เชือกสีแดงนะ อ่า ส่วนด้าม ด้ามก็จะลงรักแบบ นะแบบโชว์หวายนะครับก็คือ ในร่องร่องระหว่างหวายเนี่ยก็จะอัดลักลงไปให้ให้เต็มร่องแล้วก็ ส่วน เส้นหวายเส้นลวดลายของหวายก็จะโชว์ขึ้นมาอ่ะอันนี้ก็ เป็นวิ แล้วแต่ว่าช่างลงรักเขาจะทำวิธีไหนเนาะอ่ะอันนี้ผมพยายามทำให้ออกมาเป็นเส้นๆนะ ก็ลองผิดลองถูกหลายครั้งกว่าจะได้ออกมาประมาณนี้นะ อ่าส่วนท้ายก็ ส้นก็จะเป็นประมาณนี้นะ นะ แล้วก็จะเงิน ส่วนเงินเนี่ยไม่ได้ขัดนะจะเห็นว่าเงินเนี่ยมันสีต่างกันก็คือ ตอนแรกมาไม่ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ผมก็เลยเอาขัดขัดให้เรียบเดี๋ยวก็ เดี๋ยวสักพักมันก็คงจะคล้ำไปเองนะนะมาดูทรงใบกันนะ นะใบของเล่มนี้นะ เหมือนเราให้ดูมาครั้งแล้วนะอ่าเออสองครั้งแล้วอ่ะ ใบของเล่มนี้จะเป็นปลายโหนกนะ ปลายโหนก นะตรงปลายนี่จะงอนขึ้น เห็นไหมจะงอนขึ้นนิดนึงนะ อ่านี่ ใบนี้เป็นเหล็กเหล็กตีทบนะสัน สันจั่วนะครับสันจั่วยาวยี่สิบสามนิ้วนะ ใบนี้ถือว่าสวยมากนะสวยผมชอบมากเล่มนี้ ผมชอบมากเลยอ่าเนี่ย ผมก็เลย จะทำไว้เป็นดาบ ดาบที่โอ้เล่มนี้คงไม่ขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะต้องต้องเก็บนะครับทำไว้เป็นดาบส่วนตัวเพราะว่า โอ้โหประคบประงมมานาน ระยะเวลาการทำกว่าจะสำเร็จนี่ก็ ตั้งแต่เริ่มซื้อมาจนถึงขั้นตอนเดี๋ยวนี้ ครึ่งปีนะ ครึ่งปีถึงเสร็จนี่ครับก็ได้ออกมาแล้วประมาณนี้นะ ก็ต้นแบบก็คือ ดาบของ เจ้าแก้วนวรัตน์นะ หรือถ้าใครถ้าใคร ถ้าใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นดาบเล่มไหนไม่เคยเห็นอะไรยังไงอย่างเงี้ย อ่าผมผมเปิดรูปให้ดู นะ นี่ต้นแบบจะเป็นเล่มนี้ นี่นะครับ ต้นแบบใบจะเป็นแบบนี้ นะส่วนฝัก รูปมันไม่ค่อยชัดนะ มันถ่ายเออนี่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 คอด้ามที่เป็น ที่เขาหลูบก็จะเป็นจะเป็นอะไรนะ จะเป็นนาคนะครับ นี่ ปากฝักอันนี้ ด้ามอันนี้ส้นส้นผมก็ทำออกมาคล้ายๆกัน นะนี่นะแต่แค่วัสดุต่างกันแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรละนะ ก็ประมาณนี้ก็มาอัปเดตนะก็เคยพูดในคลิปว่าเอ้ยถ้าทำเสร็จเมื่อไหร่แล้วก็จะมา จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ก็จะว่าทำยากไหมเล่มนี้ก็ทำยากเหมือนกันนะ คือ คือหวายเนี่ย คือถ้าทารักมากเกินไปคือดำดำเมี่ยมเลยก็คือ ทำยังไงไม่ให้ดำนะให้สีพอดีประมาณนี้นะครับแล้วก็รักถ้าได้รักที่ พอลองศึกษาเรื่องยางรักเนี่ย โอ้โห คุยไปไปขอความรู้จากช่างทำรักทำช่างลงรักทาง เชียงใหม่ลำปางหลายคนก็ให้ความรู้ท่านให้คำปรึกษาดีมากหลายคนนะก็บอกว่าโอ้โหวิธีเก็บรักษา อะไรสารพัดอย่างบางทีได้ยางรักไม่ดีมาโอ้โหทาไปแล้วเปาะเป็น กระเทาะออกเลยอย่างเงี้ยเออก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยไงอืม การผสมผสมอะไรซับซ้อนอ่ะอืมก็ หลายท่านก็ให้ความรู้มาดีมากก็ต้องขอบคุณในคลิปนี้ด้วยนะก็ขอบคุณมาทางนี้ด้วยนะครับ อ่า ก็คลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะก็มาโชว์นะครับ มาโชว์ ความสวยงาม นะ อ่ะอีกอย่างหนึ่งดาบเนี่ยใบยาวยี่สิบสามนิ้วอย่างที่บอกไป บังเอิญเช็คโฉลกดาบแล้ว ตรงโฉลกดีด้วยโอ้บังเอิญมากนะดาบนี้นะผมคือคือเราเราเป็นคนสมัยนี้เราเราเราเก็บดาบต่อจาก คนอื่นนะ เราไม่ได้สั่งทำดาบเหมือนสมัยโบราณที่สั่งทำตามโฉลกเนาะก็คืออ่า การที่บังเอิญมากซื้อมาโดยที่ไม่รู้ว่าโฉลกตรงไหมต้องเอามาวัดโฉลกก็คือวิธีวัดก็ใช้นิ้วโป้งจับจับจับขึ้นไปนะ ครบถึงปลายใบเท่าไหร่ก็เอามาเช็คดูนับวนไปที่โฉลกดาบของภาคเหนือ อ่าผมนับตามโฉลกดาบภาคเหนือแต่ภาคกลางผมนับแล้วนะก็ตรงดีเหมือนกันนะ คือเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นเล่มที่ ถูกโฉลกกับผมนะครับอ่าโอเคนะ อ่านี่มาดู มาดูมุมอ่าเต็มๆกันนะครับ อ่าอันนี้อีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ ฝักนะครับ ด้าม ด้ามประมาณนี้นะครับ ถือว่าเล่มนี้เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเก็บนะครับเดี๋ยว ก็คงต้องเอาไว้ขึ้นหิ้งเดี๋ยวต้องหาชั้นวางดีๆก่อนนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ นี่ไง ใบดาบ ใบดาบสวยมากแต่ไม่ค่อยแอ่นเท่าไหร่ งามหงายไหม ไม่หงายนะครับไม่ได้งามหงายนะครับ โอเคเล่มนี้ก็เป็นความภูมิใจของผมอย่างหนึ่ง ที่ทำหวายออกมาได้สำเร็จเองเต็มเล่มครั้งแรกนะ ปกติผมที่ผมรับงานก็จะเป็นนี่อันนี้ผมรับงานก็คือซ่อมหวายนะ นี่ อ่าแล้วซ่อมหวาย อ่า ซ่อมหวายแล้วก็นี่ก็เหมือนกันอ่านี่ก็เพิ่งเริ่มงานลูกค้า อ่ามาทีนี้อันนี้ซ่อมมาทีนี้ก็ ไม่ได้ทำเต็มเล่มยังไม่ได้ทำเต็มเล่มเพราะว่ายังไม่มี โอกาสได้ทำเต็มเล่มแต่เล่มเนี้ย ทำเต็มเล่มเสร็จเป็นเล่มแรกก็ ภูมิใจสตอรี่ก็มีเยอะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอจบเพียงเท่านี้เนาะก็ไม่มีอะไรนะครับอ่า ก็ เดี๋ยวก็ติดตามกันต่อไปมีดาบอีกหลายเล่มที่จะมาทำคลิปเดี๋ยวขอหาข้อมูลเพิ่มเนาะ ถ้าข้อมูลไม่แน่นนะเดี๋ยวโดนดราม่าเดี๋ยววันหลังจะมาพูดให้ฟังว่าโดนดราม่าอะไรนะโอ้โหเดี๋ยวมันนะ โอเคครับก่อนจากกันไปก็อ่ะอีกรอบนึงปึ๊บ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  โอเคนะครับอันนี้มัดเชือกแบบ แบบโบราณแต่แต่พี่ในกลุ่มเขาบอกว่าอันเนี้ยเขาชื่อว่าแบบบ้งสองบั้งเฮ้ยบ้งหนึ่งบั้งนี่นะไม่รู้พูดผิดพูดถูกนะแต่ละที่อาจจะเรียกเหมือนกันนะถ้าพูดผิดผมขอโทษด้วยนะ อ่ะอันนี้ท่านแนะนำมาหรือถ้าใครมี มีชื่อเรียกแบบการมัดแบบนี้ก็แจ้งมาได้นะ อย่ามองว่าเฮ้ยไอ้นี่มันพูดผิดมั่วคือ เรารู้ข้อมูลมาจากหลายๆทางเนาะอ่า ผมก็เข้าใจนะว่าเอ้ยบางคนก็อาจจะขัดหูขัดตาเรียกไม่ถูกอย่างที่กูรู้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่คุณรู้คุณก็มาบอก ให้ที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งแบ่งปันความรู้มากกว่าที่เป็นแหล่งที่จะมา คอย คอยจับผิดกันว่าเอ้ยไอ้นี่ถูกหรือผิดอย่างนี้ดีกว่าไหมอ่า เนาะเอาเป็นแบบนี้ดีกว่านะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีปีใหม่อีกรอบครับสวัสดีครับ